สวัสดีค่ะหมอเหมี่ยวหมอเด็กค่ะ ลูกใครมีผื่นแบบนี้ แพ้มด แพ้ยุง แพ้แมลงกัดเซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนสอบถามหมอเหมี่ยวเข้ามาว่า ถ้าแพ้มด แพ้แมลงกัดจะรักษายังไงนะคะ เวลาที่ลูกเราโดนแมลงกัด โดยเฉพาะโดนยุงกัดอะค่ะจะเป็นตุ่มแดงๆนอกร่มผ้าใช่ไหมคะ เวลาที่โดนยุงกัดร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาต่อน้ำลายยุง น้ำลายแมลงต่างๆนะคะ จะหลั่งสารที่เรียกว่าฮิสตามีนออกมานะคะ ก็จะเกิดการเป็นผื่นบวมแดงคันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการรักษาก็คือเราก็จะทานยาที่เป็นแอนตี้ฮิสตามีนหรือยาต้านของสารฮิสตามีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเซทิริซีน หรือว่าจะเป็นกลุ่มลอราทาดีน อันนี้ก็เป็นยาน้ำปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ เวลาที่มีผื่นเรื้อรังมีผื่นยศมดกัดยุงกัดนะคะเราก็จะมียาทานะคะ กลุ่มที่เป็นคอร์ติโคสเตียรอยด์เช่น ยาคอร์ติโคสเตียรอยด์ชนิดปานกลางนะคะ 0.02% ไตรแอมซิโนโลนครีมทาเช้าเย็นในช่วง 3-5 วันแรก หรือในช่วง 1 อาทิตย์แรกนะคะ ทาบริเวณผื่นที่เป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานานเกินไปจะเกิดเป็นวงขาวๆขาวๆได้นะคะ หรือเกิดขนขึ้นมากผิดปกติได้นะคะ ทาเฉพาะบริเวณจุดที่เป็นแล้วก็ในระยะเวลา 3-5 วันหรือ 1 อาทิตย์แรกถ้าผื่นหายก็หยุดทานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นมีเชื้อแบคทีเรียติดแทรกซ้อนนะคะ ก็จะมียาปฏิชีวนะนะคะ ถ้าเป็นตุ่มหนองแนะนำมาพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นยาทานะคะ ก็จะมียาทาฆ่าเชื้อ เช่น fusidic acid cream ทาเช้าเย็นประมาณ 1-2 อาทิตย์ที่มีการติดเชื้อนะคะ แล้วมีคุณพ่อแม่ถามว่าถ้าผื่นหายแล้วแล้วเป็นรอยดำๆกลัวขาลูกไม่สวยนะคะ มันก็จะมียาที่ลดแผลเป็นหลังจาก แผลที่รอยแดงรอยคันหายแล้ว บริเวณที่เป็นเหมือนรอยแผลเป็นแล้วก็ทาเดอร์มาทริกหรือว่าทายาที่ลดอาการแผลเป็นแบบนี้ได้นะคะ เช้าเย็นในช่วง 1-2 อาทิตย์ได้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณภาพและข้อมูลสวยๆจากโรคผิวหนังเด็กนะคะ ชมรมแพทย์ผิวหนังเด็กแห่งประเทศไทยนะคะ ใครมีคำถามก็สามารถถามไว้ใน contact นะคะ bio ได้นะคะ แล้วก็กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณหมอได้นะคะ ขอบคุณค่ะ